สวัสดีครับ พบกับห้องคิดใหญ่กับผมมิสเตอร์ TooN Trader ครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยภาพเศรษฐกิจไทยปลายปี สองห้าหกห้า กันแบบจัดเต็มหน่อยครับ ภาพในข่าวอาจดูไม่วิกฤต แต่ในชีวิตจริงหลายคนยังรู้สึกว่าหายใจไม่ทั่วท้อง แถมใต้ก็น้ำท่วม ชายแดนไทยกัมพูชาก็มีกลิ่นควันปืนให้เรากังวลเพิ่มอีกชั้นครับ ถ้าดูตัวเลขกันตรงๆ ตอนนี้ GDP ไตรมาส สาม โตประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ทั้งปีถูกมองไว้ราว สองถึงสองจุดสองเปอร์เซ็นต์และปีหน้าเขาคาดกันว่าอาจเหลือโตแค่ประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆ คือ เศรษฐกิจไทยยังไม่ล้ม แต่ก็ไม่ได้พุ่ง รายได้คนส่วนใหญ่เลยยังไม่รู้สึกว่าโล่งขึ้นเท่าไหร่ครับ ภาคส่งออกการผลิตในโรงงานยังไม่ฟื้นเต็มที่ ธุรกิจใหญ่ประคองตัวได้ แต่คนตัวเล็ก มนุษย์เงินเดือน ธุรกิจท้องถิ่น หลายคนยังอยู่ในโหมด เอาตัวรอดเดือนต่อเดือน มากกว่าจะมีแรงไปลงทุนอะไรใหม่ ๆ เลยครับ ฝั่งเงินเฟ้อ ตัวเลขทั่วไปเดือนพฤศจิกายน ติดลบราว ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์และติดลบต่อเนื่องมาประมาณ แปด เดือน จากน้ำมันลงกับมาตรการรัฐ แต่เงินเฟ้อพื้นฐานยังบวกแถว ศูนย์จุดหก กว่าๆ หมายความว่า demand ไม่ได้หายไป แต่ก็ไม่ได้แรงพอจะดันรายได้คนส่วนใหญ่ครับ ปัญหาคือในชีวิตจริง ข้าวแกง ค่าเดินทาง ค่าเรียนลูก ค่ารักษา มันไม่ได้ลงแรงแบบตัวเลขเฉลี่ยในสถิติ คนเลยเจอปรากฏการณ์เงินเฟ้อในกระดาษติดลบ แต่เงินเฟ้อในหัวใจยังบวกเต็มๆ ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่า เศรษฐกิจในข่าวกับกระเป๋าตังค์ตัวเอง มันคนละเรื่องครับ ด้านดอกเบี้ย ดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้อยู่แถว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ลดมาแล้ว สี่ ครั้งในรอบปี ธนาคารชาติบอกว่ายังมีพื้นที่จะลดต่อ แต่ก็ย้ำว่าปัญหาหลักของไทย เป็นเรื่องโครงสร้างมากกว่าดอกเบี้ยแพง ผมเลยอยากจะชวนคุณโบ๊ทมาช่วยจัดภาพตรงนี้ให้เป็นโครงคิดง่ายๆสำหรับคนมีหนี้ คนทำธุรกิจเล็ก และเมาปีกอ่อนหน่อยครับ
ในมุมของโบ๊ทนะครับ หลังจากฟังที่มิสเตอร์ตูนเล่าเมื่อกี้ ถ้าจัดเป็นโครง ผมมอง สาม ประเด็นครับ หนึ่ง. เศรษฐกิจไทยตอนนี้คือโหมดชะลอ แต่ยังไม่วิกฤต เราไม่ได้เจอภาพพังทั้งระบบแบบต้มยำกุ้ง แต่ก็ไม่ได้โตเร็วพอจะยกฐานรายได้ให้คนส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นโฟกัสของคนมีหนี้ควรจะอยู่ที่การสร้างกันชนชีวิต มากกว่าการไล่ล่ากำไรเร็วจากของเสี่ยงครับ สอง. ช่องว่างระหว่างตัวเลขในสถิติ กับความรู้สึกในชีวิตจริงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เงินเฟ้อในกระดาษติดลบ แต่ค่าครองชีพของเราไม่ได้ติดลบตาม เพราะฉะนั้นเวลาฟังข่าวตัวเลขเศรษฐกิจ เราควรถามตัวเองเสมอว่า ตัวเลขนี้ช่วยให้เราเข้าใจระบบ แต่ไม่ควรใช้มันมาดุ หรือกดตัวเองว่าทำไมยังเอาตัวไม่รอดนะครับ สาม ดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ช่วยลดภาระหนี้บางส่วนจริง แต่ไม่สามารถเปลี่ยนประเทศจากโต หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ไปเป็น สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาไม่นาน สิ่งที่ต้องคิดระยะยาวคือ โครงสร้างรายได้ของตัวเอง ทักษะที่เรามี และโอกาสใหม่ ๆ ที่อาจอยู่นอกพื้นที่เดิมที่เราคุ้นเคยด้วยครับ
ถ้าขยับมาดูตลาดการเงินกันบ้าง หุ้นไทยยังวนอยู่โซนล่าง เซ็ตปิดแถวโซนประมาณ พันสองร้อยเจ็ดสิบ กว่ากว่าๆวิ่งอยู่ในกรอบประมาณ พันสองร้อยหกสิบ ถึง พันสามร้อย มาสักพักแล้ว มูลค่าซื้อขายต่อวันบางๆ แถวประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท สะท้อนว่าตลาดอยู่ในโหมด ไม่มีใครกล้าไล่ซื้อ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเทขายหมดหน้าตักครับ เมาปีกอ่อนที่ใช้เงินเดือนหรือเงินเก็บมาเล่น ช่วงตลาดนิ่งแบบนี้เลยรู้สึกว่า กราฟดัชนีไม่ไปไหน แต่กราฟพอร์ตตัวเองแกว่งแรงกว่าตลาด เพราะเราไปอยู่ในจุดที่เสี่ยงเกินไปโดยไม่รู้ตัวครับ ฝั่งบอนด์รัฐบาล สิบ ปี ให้ยิวประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถือว่าต่ำเมื่อเทียบกับอดีต แปลภาษาคนการเงินคือ ตลาดพันธบัตรกำลังบอกเราว่า เขาไม่คาดหวังว่าเศรษฐกิจไทยจะร้อนแรงในระยะยาว คนเลยยอมรับผลตอบแทนต่ำแลกกับความสบายใจเรื่องความเสี่ยงครับ ส่วนค่าเงินบาท ดอลลาร์หนึ่งเหรียญแลกได้ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดแปด ถึง สามสิบเอ็ดจุดเก้า บาท ปีนี้บาทแข็งขึ้นราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นหนึ่งในสกุลเงินที่แข็งที่สุดในเอเชียครับ ฝั่งนโยบายเลยเริ่มกังวลว่า ถ้าบาทแข็งเกินไป ภาคส่งออกและท่องเที่ยวไทยจะเสียเปรียบคู่แข่งในภูมิภาคมากขึ้นครับ
ถ้าจัดภาพตลาดการเงินเป็นโครง ผมมองอย่างนี้ครับ หนึ่ง. หุ้นไทยอยู่ในโหมดไม่พังแต่ไม่พุ่ง เม็ดเงินเบา ต่างชาติไม่ได้แห่เข้า คนที่ใช้เลเวลเลตสูงในตลาดแบบนี้ เหมือนขับรถเร็วบนถนนลื่น ทั้งที่ปลายทางไม่ได้มีเส้นชัยรอให้เร่งเครื่องอยู่ชัดเจนด้วยซ้ำครับ สอง. ฝั่งบอนด์กับค่าเงินกำลังส่งสัญญาณเดียวกันว่า โลกการเงินไม่เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะโหมแรงในเร็วๆนี้ แต่เชื่อว่าความเสี่ยงไม่ได้พุ่งจนต้องหนีตาย เพราะฉะนั้นสำหรับคนตัวเล็ก มุมคิดที่สำคัญคือ เราควรใช้ช่วงที่ดอกเบี้ยกำลังถูกกัดลง และบาทแข็งนี้ เพื่อจัดโครงหนี้ เก็บกันชน upskill มากกว่าคิดจะเพิ่มความเสี่ยงเป็นอันดับแรกครับ สาม. ถ้าขยายสายตาออกไปมองโลกข้างนอก ทั้งเฟดที่มีโอกาสลดดอก ทองที่ยืนโซนประมาณ สี่พันสองร้อย เหรียญ น้ำมันที่อยู่ราว หกสิบสองถึงหกสิบสาม เหรียญต่อบาร์เรล และบิตคอยน์ที่แกว่งแถว เก้าหมื่น เหรียญ มันสะท้อนภาพว่า โลกกำลังมองหาทั้งโอกาสและที่หลบภัยพร้อมกัน คนตัวเล็กอย่างเราเลยยิ่งต้องระวัง ไม่ให้พอร์ตชีวิตพึ่งพาแหล่งรายได้เดียว หรือสินทรัพย์แบบเดียวมากเกินไปครับ
ตรงนี้แหละครับ ที่โยงมาถึงชีวิตจริงของเมาปีกอ่อน คนมีหนี้และธุรกิจเล็ก ถ้าให้แปลภาพใหญ่เป็นภาษาชีวิต ผมว่ามีอยู่ สาม ประเด็นคือ หนึ่ง. เศรษฐกิจไทยชะลอแต่ยังไม่วิกฤต แต่ชีวิตเราเปราะบางกว่าตัวเลขเยอะ คนที่มีหนี้และภาระต้องโฟกัสการสร้างกันชน เช่น เงินสำรองและประกันความเสี่ยงพื้นฐาน มากกว่าการหวังยิงใหญ่ครั้งเดียวจบจากตลาด สอง. หุ้นไม่ไปไหน แต่ความเสี่ยงไปเต็ม ถ้าใช้เลเวลเลตเกินตัว ตลาดแบบนี้พอร์ตเล็กแต่มีวินัย มักจะอยู่รอดได้ดีกว่าพอร์ตใหญ่แต่ใจร้อน เพราะฉะนั้นกติกาส่วนตัวอย่างเช่น ขนาดไม้ต่อครั้ง การตั้งจุดตัดขาดทุน และการไม่เอาเงินจำเป็นของบ้านมาเสี่ยง ต้องชัดกว่าช่วงที่ตลาดเป็น bull run ครับ
สาม. บาทแข็ง แต่รายได้เราไม่แข็งตาม คนทำธุรกิจเล็ก ฟรีแลนซ์ หรือสายดิจิทัล อาจจะต้องเริ่มจริงจังกับการหารายได้จากต่างประเทศมากขึ้น ไม่ว่าจะผ่านงานออนไลน์ ลูกค้าต่างชาติ หรือรูปแบบอื่น ๆ ขณะที่จัดการต้นทุนและหนี้ในประเทศให้ยืดหยุ่นพอรองรับความผันผวนในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าด้วยครับ ก่อนจะไปเสี่ยงเพิ่ม ผมอยากจะชวนทุกคนถามตัวเอง สาม ข้อครับ หนึ่ง. ถ้าวันนี้รายได้เราหายไป สาม เดือน เราจะอยู่รอดได้ไหม โดยไม่ต้องขายของจำเป็น หรือหยิบหนี้เพิ่ม สอง. เงินที่เราเอาไปเสี่ยงในตลาด เป็นเงินเหลือจริง หรือถ้าพลาดแล้วจะกระทบบ้าน ลูก หรือธุรกิจหลักของเราทันที และ สาม. เราเข้าใจภาพเศรษฐกิจไทยตอนนี้จริง ๆ แค่ไหน ว่ามันคือประเทศที่โตช้า บาทแข็ง และต้องใช้เวลา reboot โครงสร้าง หรือเราแค่ตามเสียงเชียร์จากต่างประเทศ แล้วหวังว่าตลาดไทยจะวิ่งไปทิศทางเดียวกัน แบบไม่ดูฐานของตัวเองเลยครับ สุดท้าย โลกอาจอยู่ในโหมด รอเฟดลดดอก แต่ชีวิตของแต่ละคนอยู่ในโหมด ต้องไม่ล้มก่อนโอกาสจะมาเสมอ ดูพอร์ตลงทุนแล้ว อย่าลืมดูพอร์ตชีวิตจริงของตัวเองไปพร้อมกันนะครับ เนื้อหานี้จัดทำขึ้นเพื่อการให้ข้อมูลและการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนเฉพาะบุคคล ผู้ลงทุนต้องตัดสินใจและรับแรงเสี่ยงด้วยตนเอง ทั้งในด้านผลขาดทุน และผลกระทบอื่น ๆ ที่อาจตามมา แล้วเจอกันใหม่ครับ มิสเตอร์ TooN Trader a friend of traders.